เด็กๆโรงเรียนนี้น่ารักมากครับ สวัสดีครับ อร่อยไหม
เอ้ย one photo one photo ให้ photo please
โอเคได้ได้ได้ครับ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย ได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ย
ระวังระวัง
อย่าอย่าเกาะเขาดิอย่าเกาะเขาอย่าเกาะเขา Thank you thank you thank you thank you
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนดังแล้วคนดังคนดัง เยลลี่ยนเมืองสุรินทร์ อร่อยอร่อยนุ่มลิ้น
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม เด็กๆน่ารักมาก
เราพบปะแฟนเพลงหน่อยครับคุณลา ไหนไหนใครเคยดูช่องของฟิลัสเปิดไว้เขาจะได้ดีใจเปิดเปิดเปิดโทรศัพท์ให้เขาดูว่าเราติดตามช่องเขาแล้วนะ
ภาษาไทยนิดหน่อยครับ
ครับผมพูดภาษาใต้นิดหน่อยปกติพูดกลาง
ผมชอบอาหารไทย
ชอบอาหารไทยอร่อยมาก
ผมมาที่นี้โรงเรียนโรงเรียนนี้ไม่เคยไม่เคยคิดมี เอฟ ซี เยอะ
อ่า
มาโรงเรียนนี้ไม่คิดว่าจะมี เอฟ ซี เยอะขนาดนี้เลยครับ เอฟ ซี โอเคเพื่อนกับเพื่อนเชิญ บ๊ายบาย เตรียมตัวการหุ่นยนต์พรุ่งนี้นะจ๊ะ